จากกรณีที่ป้ายหาเสียงของผู้สมัครรับเลือกตั้งถูกทำลายเป็นจำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อย ป้าย โดยเฉพาะป้ายของพรรคประชาธิปัตย์ที่ถูกทำลายไปกว่า เจ็ดร้อย ป้าย จนมีการดำเนินการตามกฎหมาย รวมถึงมีการขอร้องให้หยุดกลั่นแกล้งทางการเมือง ดอกเตอร์แอนดรูว์ วอลเกอร์ อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยแห่งชาติออสเตรเลีย เขียนบทความวิเคราะห์พฤติกรรมการทำลายป้ายหาเสียงลงในบทความที่ชื่อว่าการทำลายทรัพย์สินและประชาธิปไตย ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์ และเว็บไซต์นิวมันดาล่า โดยดอกเตอร์วอลเกอร์เปิดเผยว่าเขารู้สึกประหลาดใจที่มีข้อวิจารณ์ทางลบต่อพฤติกรรมทำลายป้ายอย่างหนัก เนื่องจากเขามองว่าป้ายหาเสียงคือเป้าการประท้วงทางการเมืองอย่างชอบธรรม ดอกเตอร์วอลเกอร์เล่าประสบการณ์สมัยที่เขายังเป็นวัยรุ่นให้ฟังว่า เขายังเคยนำป้ายที่เขียนข้อความว่าไม่เอาพวกเสรีนิยมในสภาไปแปะบนป้ายหาเสียงของผู้สมัครอิสระในการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น เพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาต่อต้านการกระทำของพรรคเสรีนิยมที่มักส่งสมาชิกพรรคลงสมัครในนามผู้สมัครอิสระ ดังนั้นเขาจึงตั้งคำถามว่าสำหรับประเทศไทยที่มีประวัติศาสตร์ทางการเมืองยุคหลังที่ค่อนข้างรุนแรง มีใครรู้สึกแปลกใจจริงๆหรือ ที่เห็นประชาชนแสดงออกด้วยการปรับแต่ง ทุบหน้า และทำลายป้ายหาเสียงเลือกตั้ง ภาพของอภิสิทธิ์และยิ่งลักษณ์เป็นสิ่งที่สมควรบูชา จนทำลายไม่ได้เชียวหรือ การทำลายป้ายเหล่านี้ จึงเป็นสัญลักษณ์ของการมีส่วนร่วม และความกระตือรือร้นทางการเมืองของประชาชน และคงไม่มีใครรู้สึกว่าการทำลายป้ายจะทำให้ข้อความของพรรคการเมืองส่งไปไม่ถึงประชาชน แม้ป้ายหาเสียงบางอันจะถูกทำลายอย่างรุนแรง แต่เขายืนยันว่าพฤติกรรมเช่นนี้ไม่เป็นภัยต่อกระบวนการทางประชาธิปไตยอย่างแน่นอน ในทางตรงกันข้าม มันเป็นสัญญาณของพลังและความกระตือรือร้น ซึ่งหมายความว่าประชาชนให้ความสนใจกับการเมือง ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดี